โอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Summoner War กับผม NT Channel นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาสุ่มตัวละครคัมภีร์5ดาวกันเว้ยการันตี5ดาวกันนะฮะ
Oh my God!
ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่าขอตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำนั่นเอง ก็วิธีการรับนะครับผมวิธีการรับเราก็กดเข้ามาในนี่ครับผม งานนะฮะแล้วก็กดเข้ามากิจกรรมเขาดาววันครบรอบ7ปี แล้วมันก็จะขึ้นเขียนว่า0วันแล้วนะฮะก็เราสามารถแลกได้แล้วก็คือแลกคัมภีร์ได้นะครับแล้วก็ได้แลกคัมภีร์แสงมืดได้ด้วยแล้วก็แลกเดเรมอนนะครับหรือว่าจะแลก ไอตัวเดมอนขาวเนี่ยที่จะสามารถเอาไปอัปเกรดเวลจนเต็มแล้วก็หินหลอมนะครับแล้วก็คัมภีร์แล้วก็พวกแบบสายฟ้าแล้วก็หินมานานั่นเองนะ ซึ่งผมก็ดองไว้แล้วนะครับผมมี มาให้เราสุ่มนิดเดียวผมอ่ะเหอไปลั่นสกอร์นะครับเพราะว่าหัวร้อนนิดหน่อยก็ไปสุ่ม legend กับคัมภีร์แสงมืดไปก็เกลือนั่นเองนะฮะเกลือตามรูปแบบแต่เราไม่เกลือคลิปหนึ่งเว้ยทุกคน ฉลอง อันนี้เราไม่เกลือ ฉลอง7ปีเราไม่เกลือ เราได้มาตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะไม่บอกครับผมเดี๋ยวเราจะลงคลิปหลังคลิปนี้แหละก็เดี๋ยวเราติดตามได้เลยว่าผมได้ตัวอะไรนะฮะ ผมบอกเลยว่าผมโคตรดีใจแต่ผมไม่ได้อัดคลิปเป็นแบบเป็นเสียงพูดนะครับเป็นเสียงเป็นแบบเป็นเสียงเพลงนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะเราอัดแบบ ทีละ ที่เขาเรียกว่าทีละ EP นั่นเองนะ โอเคเราขอย้ายไป Channel 12 แล้วกันนะครับผมเห็นเขา ได้กันรัวๆผมก็อยากไป Channel 12 กันบ้าง ตัวละครที่ผมอยากได้นะครับก็คือตัวละครที่ <laughs> แต่ขอที่ขอหวังหน่อยแล้วกันทุกคนผมทุกคนก็ต้องมีความหวังนะครับที่เหมือนสกอร์ 7 ปีที่ผมอยากได้เลยก็คือ ออราเคิลไฟนั่นเองนะฮะแล้วก็ลิงไฟก็ได้นะ คือขอที่แบบมันใช้งานได้จริงๆอ่ะ พวกธาตุน้ำก็ขอเป็นพวก นี่ครับผม องค์เมียวจิน้ำนะครับแพนด้าน้ำ หรือว่าจะเป็นนี่ได้ผมสไตรเกอร์น้ำนะฮะก็คือริวน้ำนั่นเอง ขอแบบไม่หวังนะฮะ แต่ขอให้ได้แล้วกัน <laughs> แล้วก็ธาตุลมนะครับ ธาตุลมอ่ะผม ไม่ค่อยอยากได้ตัวอะไรเท่าไหร่นะธาตุลมอ่ะเพราะว่าแพนด้าก็ได้นะจริงๆแพนด้า มันก็พอเล่นได้นะสำหรับผมนะแล้วก็นี่ ตัวนี้ครับผม อยากได้หมดเลย ขอแค่ไม่เกลือพอ ตอนแรกอาจจะเก็บให้ครบแล้วก็ตอนแรกจะเก็บให้มีปีกก่อนทุกคนแล้วค่อยมาสุ่มนะฮะแต่ อดใจไม่ไหวอะทุกคนเราอยากได้มากๆเราอยากได้มากๆเลย แล้วเลขตัวหนึ่งนะครับธาตุลมก็คือผู้กันลมนั่นเองนะครับเป็นตัวที่ อยากได้ที่สุดแล้วครับผมโอเคเราขอมาลั่นสกอร์คัมภีร์ธรรมดาก่อน25ใบครับผมกดไปเลย เงียบเงียบ25ใบก็ต้องขอสัก2แสงแล้วกันทุกคน มาแสงแรก5ดาวเลยไหม โอ้โห4ดาวผมนินจาไฟนั่นเอง คือ มาแล้วไม่ต้องรุ้นแล้วนะฮะเรารู้แล้วนะฮะว่าเป็นตัวอะไรโอเค ไปต่อ ไปอีกรอบไปครับผม ไป แสงเริ่มหาย แสงเริ่มหายทุกคน แสงเริ่มหาย แสงเริ่มหายแสงเริ่มหาย โอเคเรากดต่อครับผมเรากดต่อ มา ผมอาจดีไปลีลาไปขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยพาวะ ฮอรัส4ดาวไฟว่ะเอ้ยแม่งผ่านรัวๆว่ะทุกคน มา โอ้ยสุดยอดแล้วผมเป็นสายฟรีเนี่ยผมไม่ค่อยได้เติมเกมเท่าไหร่นะครับผมก็เลยแบบ ใช้อย่างประหยัดที่สุด แล้วก็เกลือที่สุด นานๆทีจะได้5ดาวกับเขาบ้าง มา เงียบเงียบ มา มันไม่5ดาวอ่ะแสงเงี้ยมันไม่5ดาวอ่ะทุกคน แสงเงี้ยมันไม่5ดาวอ่ะโอ้โหผมรู้เลย นักระบำเวหาครับผม คือแสงเงี้ยมันไม่5ดาวอ่ะทุกคน แต่แม่งพาบ่อยอยู่นะทำไปเล่นไป ขออีกพาหนึ่งขออีกพาหนึ่งแต่พาบ่อยอยู่นะทำไปเล่น ไป เงียบเงียบ ไป มาแบบนี้แหละให้ลุ้นหน่อย5ดาวไหม5ดาวไหมทุกคนเปี้ยง4ดาวอีกแล้ว โอ้โหมือสังหารธาตุลมครับ เราได้บ่อยอยู่นะครับไปเล่น ผ่าบ่อยนะครับแต่ไม่คุณภาพอะไรเลยคือถ้าผ่าน้อยแล้วคุณภาพนี่ผมจะแบบให้อภัยได้หน่อยนี่แม่งผ่าแบบเกลือเกลือทั้งนั้นเลย ไป โอเคครับผม25ใบก็เกลือไปที่เรียบร้อยครับผม ต่อไปครับพี่แสงมืดนะฮะเราไปอย่างว่องไวเลยแล้วกันคลิปจะได้ไม่ยืดยาวเกินไป มา กดไปครับผมผ่าไหม คือแบบมันไม่มีคือแสงมืดนี่แบบเป็นอะไรที่แบบถ้าไม่ผ่านี่คือผมไม่ลุ้นแล้วนะเนี่ยจริงๆต่อไปครับผมถึงคัมภีร์ ก้าวข้ามขีดจำกัดเป็นที่เรียบร้อย ขอ ริวน้ำ ผู้กันลม มา อย่าได้แม่สาวปืนโต หรืออยากได้อย่าได้มองเลยขอร้องแหละอย่าได้มอง อย่าได้นักหมวดไปกดแล้วผม มา ขอดิวน้ำ โอ้โหตัวซ้ำไอ้เหี้ยซ้ำปะวะ ลืม อย่าบอกนะนี่คือได้ครบธาตุแล้วนะเนี่ย ใช่ปะวะ โอ้ไม่ซ้ำครับผมแต่ผมเบื่อแล้วนะผมได้พาลาดินมา ทุกธาตุแล้วเนี่ยดูธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลม สุดยอดครับผมพาลาดิน ขาดธาตุมืดธาตุเดียวต่อไปก็ขอเป็นพาลาดินธาตุมืดแล้วกัน โอเคผมถ้าชอบใจลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็ subscribe ผมด้วยละบ๊ายบายครับ
Trapping out the bando.